เดี๋ยววันนี้ผิงจะมาสอนทำเอฟเฟกต์ใส่ภาพในตัวหนังสือด้วยโปรแกรม Canva ค่ะ เริ่มแรกไปที่เมนู Element ก่อนเลยนะคะ และไปพิมพ์ตรงช่องค้นหาพิมพ์ไปว่าเฟรมแล้วก็ตัวหนังสือที่คุณต้องการได้เลยนะ จากนั้นก็คลิกเลือกรูปภาพเฟรมนะคะ ที่คุณต้องการเอามาใส่ในหน้ากระดาษที่คุณตั้งค่าไว้ได้เลย จากนั้นเราก็ไปที่ Element ต่อค่ะ แล้วก็ไปค้นหาภาพที่คุณต้องการจะเอามาใส่ในตัว G นี้นะ เลือกภาพอะไรก็ได้เลยค่ะ ของผิงจะเป็นภาพดอกบัวนะ จากนั้นกดบวกหนึ่งทีเพื่อเป็นการ Copy ภาพนี้เพิ่มมาหนึ่งอัน จากนั้นขยับภาพด้านหลังให้เข้าไปในเฟรมตัว G นะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ดับเบิลคลิกแล้วก็ขยายแล้ววางตามตำแหน่งที่คุณต้องการได้เลย จากนั้นผิงจะคลิกขวาที่ตัว G นะคะ แล้วก็ไปเลือกล็อก แล้วก็เลือกที่ล็อกอีกทีหนึ่งแบบนี้นะคะ จากนั้นผิงเอาภาพที่อยู่ด้านซ้ายมาวางทับบริเวณตัว G นะคะ แล้วไปปรับ Transparency ให้มองเห็นภาพด้านหลังแบบนี้นะคะ และพยายามปรับตัวดอกบัวให้มันตรงกับภาพด้านหลัง จากนั้นค่อยไปปรับตัว Transparency ให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแบบนี้ จากนั้นนะคะเราไปที่ Edit แล้วก็ไปหาเมนูคำว่า Magic Grab แบบนี้ค่ะ คลิกเลือกหนึ่งที และไปคลิกเลือกที่ดอกบัวนะคะ แล้วก็ไปคลิกที่ Grab แบบนี้ได้เลยค่ะ รอสักครู่หนึ่งให้โปรแกรมประมวลผลนะคะ เมื่อได้มาแล้วเราคลิกที่ภาพด้านหลังค่ะ แล้วก็ delete ได้เลย เราก็จะเหลือดอกบัวดอกเดียวใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็ปรับเจ้าดอกบัวให้มันตรงกับดอกบัวด้านหลังที่มันอยู่ในตัว G ได้เลยค่ะ และเราก็ครอปภาพขึ้นไปสักนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้ภาพส่วนเกินมันออกไปด้านนอกนั่นเอง จากนั้นเราก็ไปเอารูปดอกบัวเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มาขยายวางตามตำแหน่งดอกบัวให้ตรงกับด้านหลังเนาะ แล้วก็ไปที่ Edit ค่ะ แล้วก็ไปที่ Magic Grab ทีนี้เราจะใช้ตัวบัตรนะคะ เอามาบัตรตามใบบัวแบบนี้เลยนะ เพื่อที่เราจะเอาไปวางแล้วก็โผล่ออกมาจากตัว G นั่นเองเนาะ เมื่อ brush เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปคลิกที่ Grab ได้เลยค่ะ จากนั้นก็คลิกที่ภาพด้านหลังและ Delete ได้เลยนะคะ ทีนี้ก็เพียงแค่ปรับเจ้าตัวใบบัวค่ะ ให้ตรงกับภาพใบบัวด้านหลังก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ หากใครชอบวิดีโอดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผิงด้วยนะคะ